เพราะทุกคน จำเป็นต้องมี ผลิตภัณฑ์เล่มแรกครับที่คนคนมีครับผมซัมซุงคุ้มครองโรคร้ายแรงครับ A แปดสิบทับยี่สิบ ครับผมชำระเบี้ยเพียง ยี่สิบ ปีคุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบ ปีครับว่าด้วยเรื่องโรคร้ายแรงเสียชีวิต และกรณีตกเป็นบุคคลทุพพลภาพครับหรือพิการทำงานไม่ได้ครับก็รับผลประโยชน์สูงสุด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้าสามารถเซฟด้วยการพิมพ์รหัสเพศชายครับพิมพ์ชอช้างรอเรือรอเรือตามด้วยอายุครับเพศหญิงพิมพ์ยอผู้หญิงรอเรือรอเรือตามด้วยอายุเช่นกันครับผม ทุนประกันเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทครับต้องการเพิ่มทุนประกันนั้นก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยจำนวนเพื่อเข้าเช็คอัตราเบี้ยประกันและดูรายละเอียดได้ก่อนเลยครับผมคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับหลังจากที่คุณลูกค้าดูคลิปนี้จบไปแล้วนั้นคุณลูกค้ามั่นใจว่าคุณลูกค้าจะไม่เกิด ความเสี่ยง ว่าด้วยเรื่องโรคร้ายแรงต่างๆนี้ครับในขณะสถิติบอกไว้อย่างชัดเจนครับผมตัวอย่างเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ เพศหญิงอายุสามขวบทุนประกัน สามแสน ชำระเบี้ยเพียงปีละ เจ็ดพันหกร้อย นิดๆครับผมชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีคงที่ไม่ปรับเพิ่มครับแบบประกันแบบนี้นั้นเป็นเงินออมและยังได้ความคุ้มครองชีวิตโรคร้ายแรงและกรณีตกเป็นคนทุพพลภาพด้วยครับผมตรงนี้นั้นกรณีกรมธรรม์อนุมัตินั้น ก็จะรับความคุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับกรณีเสียชีวิตทุกกรณีครับเป็นเงิน สามแสน บาทครับและหากตรวจพบโรคร้ายแรงตามตารางนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งลุกลามครับเนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็งครับบริษัทจะจ่ายความคุ้มครองสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาทครับและกรณีตรวจพบโรคร้ายแรงในข้อสามถึงข้อสิบเอ็ดครับไม่ว่าจะเป็นครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันครับจากการขาดเลือดและก็การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจครับและการผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจครับและโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันครับไตวายเรื้อรังครับปอดระยะสุดท้ายครับตับวายและการเจ็บป่วยระยะสุดท้ายครับบริษัทจะจ่ายความคุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเงิน สามแสน บาทให้ถือว่าสัญญา จบครับผมและผลประโยชน์ข้อสามครับขณะกรมธรรม์มีผลบังคับนั้นคุณลูกค้านั้นเกิดเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งไม่ลุกลามครับความคุ้มครองก็จะได้รับ หกหมื่น บาทครับและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่รักษาด้วยการสวมหลอดเลือดหัวใจนั้นก็ได้รับความคุ้มครอง หกหมื่น บาทเช่นกันครับผมและข้อสามครับโรคหลอดเลือดสมองที่รักษาด้วยการผ่าตัดแบบส่องกล้องหรือใส่สายสวมครับรับความคุ้มครอง หกหมื่น บาทครับและข้อสี่ครับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองที่ต้องรับการผ่าตัดนั้นก็รับความคุ้มครอง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผมบริษัทจะจ่ายตามเงื่อนไขข้างต้นครับในตารางโรคร้ายแรงสองนั้นแต่ละรายการนั้นเพียงครั้งเดียวครับตลอดสัญญาประกันภัยครับและหากการจ่ายผลประโยชน์ตามรายการที่สาม สี่จะต้องมีระยะเวลาการเกิดโรคห่างกันอย่างน้อยสามร้อยหกสิบห้าวันครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับการวินิจฉัยโรคครับผมโดยผลประโยชน์ตามตารางโรคร้ายแรงสองทุกรายการนั้นเมื่อรวมกันแล้วจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับเป็นเงิน สามแสน บาทและให้ถือว่าสัญญา ประกันภัยเล่มนี้นั้นยังคงมีผลบังคับครับผม และกรณีคุณลูกค้าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงในรายการที่ สาม สี่ ในเวลาเดียวกันนั้น บริษัทจะจ่ายเงินผลประโยชน์ สูงสุดเพียงรายการเดียวเท่านั้นครับ หากคุณลูกค้ายังคงมีชีวิตอยู่นั้น และเกิดโรคตามข้อ สอง และข้อ สาม แล้วนั้น บริษัทจ่ายสูงสุดรวมกันไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาทครับผมเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันครับ และผลประโยชน์ข้อที่ สี่ ครับกรณีคุณลูกค้ายังมีชีวิตอยู่ครับและตกเป็นบุคคลพิการครับก็จะได้รับความคุ้มครองเป็นวงเงินก้อนครับอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันครับ สามแสน บาทครับและสัญญาประกันภัยฉบับนี้นั้นจบครับผมและหากผู้เอาประกันยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงวันครบกำหนดสัญญาอายุ แปดสิบ ปีครับบริษัทจะจ่ายวงเงินเป็นก้อนครับเป็นเงินครบสัญญาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันครับเป็นเงิน สี่แสนห้า หมื่น บาทครับให้ผู้เอาประกันภัยครับแล้วก็สัญญา ประกันภัยเล่มนี้นั้นจบครับครบกำหนดสัญญาต่ออายุ แปดสิบ ปีครับระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองครับกรณีคุณลูกค้านั้นทำประกันเล่มนี้แล้วนั้นหากเกิดป่วยด้วยโรคร้ายแรงภายใน เก้าสิบ วันครับนับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับครับบริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ครับและกรณีคุณลูกค้าขอต่ออายุกรมธรรม์ก็เหมือนกันครับผมก็จะมีระยะเวลารอคอย เก้าสิบ วันตั้งแต่วันที่ขอต่ออายุครั้งสุดท้ายครับ คุณลูกค้าสามารถพิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นครับเพื่อดูรายละเอียดและอัตราเบี้ยประกันครับตามช่วงอายุได้ก่อนเลยครับผมโดยไม่ต้องกังวลครับว่าจะถูกบังคับขายครับผม อายุรับประกันนั้นเริ่มตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงหกสิบปีครับคุ้มครองจนถึงอายุแปดสิบปีครับจ่ายเบี้ยที่เป็นเงินออมเบี้ยไม่ปรับเพิ่มเพียงแค่ยี่สิบปีครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับที่หน้าไลฟ์สดทุกวันครับยินดีให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนลงลึกคีย์เข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีครับที่นี่ที่เดียวที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองทันทีครับผมพบกันทุกวันครับห้ามพลาด